นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งนึงแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันต่อครับว่าเราจะไปปราบตัวอะไรกันต่อดี อันนี้ผมเริ่มจากการมากินก่อนเลยละกัน มันมีตัวไฟอยู่ครับ ผมคิดว่าน่าจะปราบตัวไฟนะวันนี้ ถ้าไฟเนาะ อ้าว ยังไม่มี ก็เอานี้ไปก่อนแล้วกัน ตัวไฟที่ว่านะครับ ก็คือตัวนี้
Chat with Cheat for all your questing needs.
นี่แมงมุมครับ ซึ่งธรรมดาก็เป็นไฟอยู่แล้ว ก็ยังจะไฟต่ออีก
You'll do great.
ผมคิดว่ายังไงก็ต้องแพ้น้ำหรือไม่ก็น้ำแข็ง ขอเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแล้วกัน แต่เท่จริง แล้วก็ โอเค มีรัดบาเรลบอมมาด้วยก็เผื่อนอนหลับแล้วกันเนาะ โอเคครับ น่าจะพร้อมแล้ว มองเลยพี่ ไปเลยดีกว่าครับ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่นะครับ สีใหม่
What seems an easy target is a serpent on a leash,
อ้าว เจอเหยื่อ เจอเหยื่อ
reeled in at its mistress's command.
ต่างจากเดิมยังไงเนี่ย
They close in, cling on, subdue, restrain,
โอ้โห ใช้นี่เกาะ
until they engulf their prey in flame.
โอ้ย แล้วยิงไฟใส่เลย
Baked and strung like a glazed ham.
โอ้ นานๆทีจะเห็น ตัวที่ปราบคนอื่นในฉากแบบนี้นะครับ
Just watch and see what I can do.
Royal Knights burn brightest in battle.
มาดูซิว่าเรา จะรอดไหม ดูสิ ดูสิ ดูสิ
Excuse me, Luchika.
ดีโอแลน
About today,
แสดงว่าต้องมีอะไรติด
well...
ครีเซอร์ด้วย
Today? Yes! Today will be spectacular!
แสดงว่า
No dilly-dallying from you.
ต้องมีความสามารถในการให้เราติดสถานะ
Understood?
Understood! There will be absolutely zero dallying of dillies from me.
อะไรผิดปกติ แบบ ง่ายๆสุดๆแน่นอน ไปก่อนเลยดีกว่าทั้งนั้น
All right.
อึ๊บ
Come on!
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างล่างครับ ชู่
Is this really necessary?
เก็บของให้เรียบร้อยก่อน ไม่รีบนะครับ ฟึบ โอเค
Give me some of that sweet ore.
ขึ้นไปเลยลูก อะไรเนี่ย คืออะไรวะ คืออะไรครับ เดี๋ยวปีนขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ของครบครับ เก็บแมลง อันดามันไทซีด โอ้โห
The end is in sight!
Oh, that looks pretty valuable.
That looks quite valuable. Where is our prey? That is to say, the monster.
นั่นน่ะสิ โอ้โอเค เจอแร่ออติเอียนแล้ว
Seems you found something nice.
Looks like you found something nice.
น่าจะสูงสุดแล้วครับ นี่ไง นี่ไง น้ำแข็งแน่นอนอยู่แล้ว
Target is in my sight.
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูกใจเย็นลูก หลบก่อน ปึ๊บ ยังไม่โดน ยังไม่โดน ยังไม่รู้สึกอะไรครับผม โกรธแล้วเหรอ โอ้โห อะไรอะ อะไรอะ ทำอะไรอะ โอ้โห ทำอะไรครับผม พลาดแล้ว
More is expected of me.
นี่ไง นี่ไง โอ้โห เกือบโดน ไม่โดนผมเลย ว่าไงครับผม นี่ไงนะ อ๋อ ลูซิก้า เดี๋ยวขอบคุณครับ
Sorry to keep you waiting.
โอเค ถ้าทางลูซิก้าจะได้รับเติมพลังด้วยก็เลยก็ดี
Proud of yourself. What do you gain by
หนีเหรอ
Angry, are you?
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะยังไม่ค่อยโดน ถ้าโดนแล้วน่าจะ สะอึกเหมือนกันเลยมั้ง
Kimura makes the best whetstones, right?
ไป ยังไม่ค่อยเห็นความโหดนะครับ จะไม่เหมือนกับไอ้ตัวงูครับ
Give me some of that sweet ore.
I'm unstoppable! I'm ready to put this energy to good use.
มาแล้ว โอ้ โอ้ โอเค ขอบคุณมาก ปลูกให้เสร็จเร็วๆหน่อย นี่แน่ นี่แน่ ต้มตำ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  อือหือ โกรธโกรธ โกรธ อ้าว โดน โดน โดนดิ อย่างนี้ ผมยังไม่ได้ชาร์จสักทีเลยนะเนี่ย นี่แน่ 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 อือหือ อือหือ
Mr. Monster, meet Mr. Wet.
มันน่าจะแป๊บเดียวละมั้ง ถ้าอย่างนี้ อาจจะแพ้น้ำมากกว่านะครับ
Wait until I finish reloading.
มันใหญ่เหลือเกิน มันใหญ่เหลือเกินนะเนี่ย
Grab life by the horns!
อือหื อ
Whatever those are!
Watch and learn.
Now that's vibing right!
The monster shall obey you.
ตุ้ม เอาอีกแล้ว
How do you like that?
ทำไมมาถึงไม่ชนอะไรเลยอีกแล้ว
Look out! It's aiming for you! You require Healing! Mr. Monster!
ใหญ่ไปแล้ว โอ้โห นี่ไง นี่
Watch out for the monster!
อือหือ
That looks like it's gonna hurt!
อะไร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 
Gotta be quick!
โอเค สองที ปิ้ง Healing Bat Queen Substance ขอสักทีเถอะ
A royal knight spares her enemy no pain!
โอ้ยทำอะไรอ่ะ ไม่เห็นจะโดนอะไรเลย ไม่เห็นจะโดนอะไรเลยเนี่ย อืม อืม
This is the end of the line!
นี่แน่ตรงตรงตุ้มตามตุ้มตาม
Angry, are you?
อืม ขอช้าหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดน อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว โอ้โดนแล้วไงล่ะ โอ้เดี๋ยวมี Healing Bat อยู่ อ้าว แล้วก็สักทีเถอะ นี่ไง ต้องตามตรงตามตรงตามสักทีหนึ่ง โอ้โห ว่าไงครับคุณ แล้วไงครับผม โอ้สองที อ้าวหายไป เอา มึนนะครับ ตายปะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวสิ เอา เกือบไปแล้วครับ
It is simply delaying the inevitable.
โอ้
Ride like the wind!
Run!
We ride!
Now's my chance!
หนึ่งสอง เรียบร้อย อ้าวสู้กันเอง ดีมาก ผมขอ โอกาส
You do what I say
แก้ตัวเถอะ
Calm down!
อ้าว กดผิด โอกาสแก้ตัวอะไรเนี่ย
Gotta take some notes.
บ้าเอ้ย กดผิดอีกแล้ว
Let's go!
กดผิดพลาด2ครั้ง อภัยให้ไม่ได้จริงๆ นี่แน่
Think I've only seen those round here.
ไอ้แมลงข้างบนนี่เราทำอะไรกันมันได้บ้างไหมนะ นี่จ้า โดนไหมเนี่ย โดนครับ กันไม่อยู่
You need a break?
Love you, buddy.
ปึ๊บ โอ้โห หลบทันพอดี ชาร์จ หนึ่งทีเถอะ แล้วก็ นี่ไง อือหือ อืม กันพอดี อืม ขอน้ำมา
It's got its eyes on you! The monster's target! I'm gonna get you!
ตูม ตำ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  อือหือ โอ้โห กันทันพอดี โอ้โห มันรวมกันนะครับเนี่ย โอ้ย
That monster's gonna die on you! You hang back, I got this!
หมดยังวะ อันนี้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงนะเว้ย นี่ไง <laughs> เมื่อกี้ตกใจเหมือนกัน ชึบ ชึบ อ๋อ โอ้โห โดน โอ้โห อึดใช้ได้เลยนะเนี่ย อืม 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 โอ้โห เรามันไม่ได้แพ้น้ำแข็งใช่ไหมเนี่ย ใหญ่เหลือเกิน ให้มันน้อยหน่อย หลบพอดีว่าย โอ้โหโดน มันจะระเบิดแล้วยัง
Hello, Gooses.
หลบพอดีเฟ้ย นี่ไง ตัดจนหมดเลย
The fight's basically over!
The monster shows its weakness.
ไม่ไหวแล้วครับ เราจับมันดีไหม จะได้จบเลยครับ ก็ไม่เท่าไหร่
I believe that is unique to this region.
Oh, that looks pretty valuable.
มันจะไปไหนนี่ ฮึบ น่าจะไปนอนนะครับ ถ้าไปนอนก็เสร็จเราเลยนะ เพราะว่าเราเอาระเบิดมานะ เนี่ยลาบาเรลบอมเนี่ย
Anything I can use in here?
หลับหรือเปล่า หลับครับ เฮ้ย หนึ่ง
It's ready to blow.
สอง
I love the smell of feral.
โอ้โหเขาใหญ่กว่าเราเยอะเลยแฮะ เอายิงเลย นี่ไง
Hunting Alpha, go!
อืม อืม อืมหลบพอดี โอ้ ใครมาไม่มา มาตอนนี้ซะด้วย ตอนที่ทุกอย่างกำลังจะจบซะด้วย โอ้โห
Let's go for a ride!
อ๋อ ก็คงต้อง ไล่มันไปก่อน นี่แน่ แล้วค่อยๆชน เออ
You ain't got. I got this.
โอ้ย
You showed that monster what's up.
รีบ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  แล้วก็จะได้จบแบบ นี้ไงแล้ว เรียบร้อยครับผม
Didn't even break a sweat.
Luchika, wow!
ตายด้วย monster ไปเลยครับ
You were phenomenal, like, unbelievable!
Jay, the quest is over. Please calm down.
ได้แล้วของ
There's a time and place for everything.
อาจจะได้ดาบไฟสุดยอดของเขาก็ได้นะครับ
What have we? Me? Calm down? Okay. Sorry.
มีอะไรอีกไหม
Nothing to it.
เรียบร้อยไม่ยากครับมัวแต่เสียเวลาเก็บของอยู่ ด่านลาวามันมีแร่เยอะครับ เฮ้ย อะไรอะ ดราก้อนเฟลเบอรี่ โอ้ cutscene นะครับ อ๋อ เพราะว่าจะมี monster ใหม่มาแล้ว เกิดอะไรขึ้นอะ
Princess Chiche, I hadn't noticed your presence.
Princess เหรอ
My apologies.
อุ๊ย
Please don't. Here I'm merely a quest receptionist.
โอ้ย อันนี้กลายเป็น
Isn't that right?
Princess เฉย
Lady Fiorayne, she's okay. The medicine, it's working.
อ๋อ medicine กำลังใช้ได้อยู่ จริงหรือเปล่า มาแล้ว ชิเช่นึกว่าจะเป็นคนรับธรรมดา ที่แท้ก็เป็นเจ้าหญิงนี่เอง โอ้ย
I'm sorry. I couldn't be here when the kingdom needed me.
ฉันขอโทษด้วยค่ะ
Irene!
ฉันไม่ได้อยู่ในตอนที่
I'm so glad
อาณาจักรต้องการ
you're okay.
หายสักที จะได้มาใช้งานสักที
I love a happy ending.
Happy ending
It's only just begun.
เพิ่งเริ่มต้นต้องหาก
I know, I know. Lighten up a little. All right, everyone. Time for the counterattack.
เอาแล้ว
What's up?
เขาจะเรียกยังไงดี พี่โอกลับมาแล้วครับ
I see.
เราไม่มีอะไรนะครับ เรากำลังจะ counter attack มาเซโนแล้ว
Oh.
อยู่ที่คาชิเดล น่าจะเป็น
Uh-huh.
ตัวต่อไปที่เราจะลุยนะครับ
Hmm.
หมายถึงว่าเป็นหัวหน้าของ HRC นะครับ
Yep.
คุยเยอะเชียว โอเค พร้อมลุย
Ha.
บาฮาริ แล้วก็ไปนอนเถอะ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ในที่สุด มาเซโน่แล้วครับ เจ้าหญิงจ๋า
Why, hello.
กลายเป็นเจ้าหญิงได้ไงเนี่ย
Whoa. Yep. A special quest has been added.
มาแล้วครับ มาเซโน่ แต่ก่อนที่เราจะลุยครับ ผมว่า อุ้ย M5 แล้ว เรามีอะไรที่ต้องลุยก่อนแหละ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเสียใจนะ ประมาณนั้น โอเค
I look forward to your safe return.
ก่อนจะจบนะครับ เรามาดูดาบของเขากันดีกว่า ว่ามันมีดาบไฟอะไรที่แบบ สุดยอดกว่าเดิมหรือเปล่า ไฟแล้ว ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่มีแล้ว อ๋อ เป็นดาบระเบิดแทนนะครับ สายระเบิด 15% เป็น Impact Fail เป็น Fail Type
Bring on the hard stuff!
เป็น Impact
Ain't nothing I can't forge. Seeing my customer's smile is the main reason I've been banging away at the smithing stuff for so long.
290 เท่านั้น เอง ก็ เฉยๆ ส่วนเกราะ
Let's get you fixed up then, shall we?
ของเขา นี่นะครับ ปิง ดูหวานนะครับ ถ้าเทียบกับธรรมดา ผมชอบสีแดงมากกว่า ดูน่ารักกว่านะครับ ส่วนแพ้เนี่ย ก็แพ้น้ำก็เยอะกว่า จริงๆด้วย
Put everything Master Hammond taught me to good use.
ผมว่าแล้วมันแปลกๆ
I can swing whatever you need.
โอเค แล้วก็
See you soon!
เราไปที่ Market กัน เรียบร้อยแล้ว
Hope everything is just peachy.
ได้แล้วครับ ได้สิ่งที่ไม่อยากได้มา แล้วนะครับ
Come by anytime.
โอเค วันนี้ก็น่าจะจบลงที่ตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาลุยกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสีดำ ก่อนที่จะมาเจอกับ Malzeno นะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ